ครับ สวัสดีพี่น้องตอนแลงๆ วัน 6 โมงเศษๆ นะพี่น้องเนาะ มาเดินชมป่าเลาะสวนกันครับเนาะ อันนี้เป็นบริเวณหอพักนะครับเนาะ ก็เดินมาหาผักหาหญ้ากินเนาะพี่น้องเนาะ มีผักเกษตรบ่เนาะ ส่องซ้ายส่องขวา ส่องขวาส่องซ้าย มองหน้ามองหลัง มองหลังมองหน้าอยู่พี่น้องเนาะ เบิ่งท้องฟ้าก็เป็นเงียบๆ ก็ฝนก็สิบ่ตกพี่น้องเนาะ หญ้าอึมครึมครับ อยู่บริเวณหอพักเนาะพี่น้องเนาะ มีต้นผักเกษตรเอาไว้เก็บกิน แล้วก็เลยย่างมาเบิ่งพี่น้องเนาะ ชวนพี่ชวนน้องมาเบิ่งธรรมชาติตอนแลงๆ เดินเที่ยว ให้ร่างกายมันผ่อนคลาย มีชีวิตชีวาอยู่กับธรรมชาติ มีออกซิเจน สูดดมเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลสุขภาพกันเลย ขอถ่ายวิวกับธรรมชาตินิดนึงนะพี่น้องเนาะ โดนๆ ได้มาหาถ่ายเทื่อก็ระแวดระวังยุงนะครับ มียุงหลอกยุงลาย มีงอกมีงูเนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปย่างไปโตเตโตเตไปแล้ว มองหามองซ้ายมองขวาหาผักเกษตร บ่มีจักยอดจักหมากพี่น้องเนาะ พอได้จ้ำแจ่วจุแจ่วกินแลงเนาะ ครับ ผักเกษตรก็บ่ออกหมากบ่ออกยอดเลยพี่น้องเนาะ ฝนบ่ตก อากาศร้อนแดด อันนี้ก็อ้าวๆ ร้อนแดดเปรี้ยงๆ เลยแดดก็ได้ ผักใส่มาเกิดนะพี่น้องเนาะ ขนาดคนยังอยู่ยากพี่น้องเนาะ นี่เป็นบรรยากาศวิวทิวทัศน์ตอนแลงๆ ถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องกันให้รับชมกันนำมื้อแลง หลังจากเลิกงานว่างเว้นจากการทำงานก็มาเดินเลาะป่าเลาะเขากันเนาะพี่น้องเนาะ เดินเที่ยวป่าเลาะเขากัน ชมวิวทิวทัศน์ไปน้องว่าง ตอนแลงๆ เพิ่งมาฮอดเนาะครับเนาะ มาฝากพี่ฝากน้องกัน ยุงกัดหัวพี่น้องเนาะ ตบแปะโลดพี่น้อง โอ้ย ตบใส่หัวล้านเลยพี่น้องเนาะ ฝนตกแปะโลด ยุงก็ยุงโตบักใหญ่ ยุงหลายเนาะพี่น้องเนาะ จักยุงหลายบ่หลาย โตดำก็ฟาดเปะโลดพี่น้องเนาะ สมนานบ่พี่น้องเนาะ ยุงบ่หากัดคน กัดใส่บ่กัด บ่กัดหัวล้านคนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเนาะ เป็นตาหน่ายเนาะ ยุงก็ได้ กัดบ่ถืกหม่อง บินไปบินมา มาหาจับปั๊บโลดเนาะ เป็นตาหน่ายคัก ยุงก็ได้ กัดนั่นกัดนี่คน บ่รู้จักคน บ่รู้จักคน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ